ครัวคุณต๋อย
เสนอโดย เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์
ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งนั่นจะครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับผม
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
โอ้โห
อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านดังร้านเก่าร้านแก่นั่นคือไก่ย่างจีระพันธ์
ครับผม
ครับ
แต่ที่มันน่าตื่นเต้นที่อยากจะบอกวันนี้คนที่จะมาแนะนำเนี่ยนะครับคือคุณอังคณาเนี่ย
ฮะ ครับ
อังคณาหรือเรียกกันเล่นๆว่าอั
อ่าง
งเป็นคนที่มีความพยายามจริงนะท่านผู้ชมก่อนจะพบตัวเธออยากจะบอกก่อนท่านผู้ชมถ้าเป็นท่านท่านจะตั้งใจเรียนไหมตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน
ท่านจะยอมไหมที่จะเรียนเพื่อจะเป็นด็อกเตอร์
โอ้โห
โอ้คิดหนักแล้วแล้วท่านจะเรียนเพื่อจะเป็นด็อกเตอร์เนี่ยเรียนมันอยู่8 ปีเอาไหม
โอ
อ๋อ
้ย
งานทำไปด้วยครับเรียนไปด้วยช่วยที่บ้านไปด้วยทำนั่นแต่ไม่เคยคิดหยุด จนวันหนึ่งวันนั้น
ครับ
วันที่ thesis มันเสร็จอะ
ครับ
แล้วส่งงาน
ครับ
ฮะ
แล้ววันนั้นมันมาถึงเขาบอกว่าเธอผ่านฉันเป็นด็อกเตอร์แล้ว
ครับ
ท่านผู้ชมครับขายไก่ย่างจีระพันธ์นะครับ แต่เป็นด็อกเตอร์ครับแต่ยังขายอยู่และที่เหนือไปกว่านั้นคือ ชีวิตเนี่ยนะฮะไม่ได้ว่าอยู่แต่ กับความเดิมๆเป็นอิสลามเมื่อเป็นอิสลามงานต้องเป็นฮาลาลแน่นอนอยู่แล้วแต่เอ๊ะเราจะต้องคิดอะไรใหม่ๆนี่คือเมนูใหม่ที่เธอคิดขึ้นมา
ครับ ครับ
นี่คือไก่แน่นอนไก่แน่นอนแต่มันเป็นไก่ที่ชื่อว่าไก่เนื้อทอง
ไก่เนื้อ
ทอง
ท่านผู้ชมคนที่มันมีความตั้งใจมีความสามารถอย่างนี้น่าส่งเสริมอะ
ฮะ
น่าส่งเสริมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกับเธอเลยว่าเธอทำอย่างไรกับเมนูนี้ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับดร.อังคณาอาดัมจากร้านไก่ย่างจีระพันธ์ครับ
ครับท่านด็อกเตอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับด็อกเตอร์ฮะ จริงๆต้องเรียกเต็มปากเต็มคำ
เฮ้ยพี่ต้นแบบเลยอ่ะ
แต่
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ
เราไม่เคยรู้ใช่ไหมพวกคุณไม่เคยรู้ใช่ไหม
ไม่เคยรู้เลยพี่
และที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นสอนหนังสืออยู่ด้วยนะครับ
ครับ
ฮะ
สอนหนังสืออยู่ด้วยแต่ผมขออนุญาตว่าไม่บอกว่าที่ไหนยังไงนะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าทางมหาวิทยาลัยนั้นแต่สอนมหาวิทยาลัยนะฮะ
ครับ
แล้วไปขอลาออกแล้วนะฮะ เขาไม่ให้ออกฮะ
เอา
เขาบอกว่าว่างวันไหนก็ได้ให้สอนน่ะจริงไม่จริงอะลูก
ค่ะ
เก่งจัง
อันนี้มันเท่มากเธอเรียนกี่ปีอะด็อกเตอร์เนี่ย
8ค่ะ
8 ปี
8 ปี
โห
เธอทำไมเธอไม่กี้ว่าไม่หมดความหวังไม่เลิกไปอะ
ไม่ยอมไปเลยอ่ะ
ก็มันมีหมดบ้างมีอะไรบ้างแต่ก็ต้องคือทำให้ได้เพราะไหนๆมีโอกาสได้เรียนแล้วก็จะต้องเอาให้จบ
แล้วเธอจบสาขาอะไรเป็นด็อกเตอร์สาขาอะไร
อ๋อ
บริหารการจัดการค่ะธุรกิจ
บริหารการจัดการธุรกิจดูดิสุด
จัดการ
คือพี่อังขอโทษนะเราเจอกันในงานครัวคุณต๋อยยกทัพหรือเอ็กซ์โปเงี้ยผมเห็นพี่อังยืนปิ้งเงี้ยอ๋อไม่คิดว่าพี่อังคือด็อกเตอร์ขอโทษจริงๆแล้วก็แซวซะหนักเลย
ยอดมาก ใช่ แล้วทำงาน ไม่มีคำว่าด็อกเตอร์เลยท่านผู้ชมถ้าไปนะถ้าไปที่ซุ้มของไก่ย่างจีระพันธ์ในครัวคุณต๋อยยกทัพทุกแห่งนะเธอ
ใช่
ทุก
ไปหมด ในเอ็กซ์โปเธอไปทุกที่เจอนะท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าแบ่งร่างได้ยังไงแต่ทำอย่างนั้นนะนี่ขนลุกจริงนะว่าเป็นผู้หญิงที่แบบ
เก่ง
โอ้สุดยอด
ขยัน
สุดมาก
ขยันมากแล้วเธอทำงานนี้เมนูนี้ขึ้นมาคิดยังไงอังถึงได้ทำไอ้ไก่เนื้อทอง
อดทน
คืออยากให้คนรู้จักจีระพันธ์เพิ่มมากขึ้นด้วยความง่าย
อืม อืม
ไม่คืออยากให้วัยรุ่นเนี่ยได้รู้จักคำว่าจีระพันธ์
เข้าใจแล้ว
เออ
คือรุ่นแม่เนี่ยตอนที่ไปออกเอ็กซ์โปเนี่ยรุ่นแม่เนี่ยรู้จัก
อืม
แต่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเด็กวัยรุ่นเนี่ยไม่รู้จักเราก็คิดว่าเราจะทำยังไงดีว่าให้เขารู้จักจีระพันธ์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนแต่ต้องเป็นไก่ย่าง
เออแต่ต้องเป็นไก่ย่างเห็นไหม
อ๋อ เปลี่ยนรูปแบบ
แล้วจะไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นไหนก็ตามต้องรู้จักฉัน
ค่ะ
ใช่
ไก่ย่างจีระพันธ์จนมาถึงวันนี้กี่ปี
76 ปีค่ะ
76 ปี
โอ้คนทำธุรกิจขนาดนี้
โอ้โห
มีคนอย่างนี้ในตระกูลอ่ะมีคนอย่างนี้ในตระกูล
ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้อ่ะ
ก็ ไม่แล้วนึกออกไหมถ้าเกิดเรามีลูกมีหลานแล้วเรามีคนอย่างนี้ในตระกูลเรา happy นะ
happy
เห็นไหมพ่อเขาแม่จะโดนไฟช็อตตายนะครับ
ไม่ใช่
เดี๋ยวไม่
ตอนที่ไปจับปลาไหล
ไม่ป่วยตายป่วยธรรมดา
อ๋อป่วยธรรมดาใช่ เอ้ยไม่ใช่ไปขโมยช็อตปลา
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ป่วย
แล้วตาย
ช็อตแบบช็อตโดนแล้วช็อตตัวเองไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นจริงๆวันนี้ท่านผู้ชมมันเป็นความภาคภูมิใจเราจะมาสอนท่านทำนะซึ่งเมนูนี้เธอคิดขึ้นมานะท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวดูว่ามันน่าสนใจขนาดไหน นี่คือไก่เนื้อทอง
มา
นี่ครับ ไก่ย่างจีระพันธ์นะฮะตอนนี้แน่นอนเลยนะฮะ
เริ่มต้นด้วยปรุงซอสปรุงรสก่อนนะคะก็ซอสปรุงรส6ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บอีก3ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ ฮะ ครับ นี่นะครับใส่
ค่ะละลายน้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็ใส่เกลือค่ะอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ต่อไก่3กิโลนะคะแล้วก็ลูกผักชีค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ ครับใส่ลูกผักชีครับ
ค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ2ขีดกระเทียมปั่น
กระเทียมปั่น2 ขีด กระเทียมไทยเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รากผักชีอีก
แล้วก็รากผักชีปั่นอีก2ขีดค่ะ
เหมือนกันนะครับ
แล้วก็ยี่หร่าป่นนะคะ
ครับ
2ช้อนชานะคะ
ยี่หร่าป่นใส่2 ช้อนชาอันนี้ที่เป็นข้อดีของอิสลามเนี่ยมียี่หร่าป่นด้วยเห็นไหม
ช้อนชาค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็นี่มีพริกไทยนะคะอีก 1ช้อนโต๊ะค่ะ
ที่ไทย อีก1ช้อนโต๊ะและ
อันนี้ลืมไม่ได้เลยค่ะก็ขอสีหญ้าฝรั่นของเรานะคะที่เราใช้ทุกเมนูก็คือ
โอ้โห นี่ครับ ใส่ลงไป
ค่ะ1ช้อนชาค่ะ
1ช้อนชาครับ
แล้วก็อันนี้คือส่วนที่เราคิดมาคือส่วนหัวไหล่ไก่1 ตัวเนี่ยจะมีแค่2ไหล่นะคะ
นี่ที่เธอคิด ใช่ใช่ใช่เอาเฉพาะแค่ส่วนหัวไหล่เท่านั้นนะท่านผู้ชมที่ท่านทานอยู่เนี่ย
เราก็ ใช่ค่ะเลาะส่วนหัวไหล่
แล้วเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างให้เข้ากันเต็มที่เลยแล้วจึงเติม
ค่ะ ใช่ค่ะนวด น้ำมันงาค่ะอีก
อีกทีหนึ่ง
1ช้อนโต๊ะค่ะ
ทีหลังนะท่านผู้ชมแล้วนวดซ้ำอีกทีหนึ่งจากน้ำมันงานี้นวด
ใช่ค่ะ นวดจนไก่มันหายเมื่อยเลยค่ะ
นวดจนหายเมื่อยแล้วก็ใส่นี่แล้ว
ค่ะ
พักไว้นาน
ค่ะใส่กล่องเก็บไว้พักนะคะไม่ให้ฟิชนะคะ
ครับ
ไม่ต้องฟิช24 ชั่วโมงค่ะ
24 ชั่วโมงครับ
เพื่อให้เครื่องปรุง
ไม่ใช่คืนหนึ่งนะท่านผู้ชม24ชั่วโมงเพื่อให้
ใช่ค่ะ ให้เครื่องปรุงลงไปที่เนื้อให้มากที่สุด
มันเข้าได้เต็มที่สุด
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็เสียบไม้ไม้ก็จะเป็นไม้ธงนะคะ
และท่านผู้ชมรู้ไหม ไม้ธง
ค่ะเพราะว่ามันจะรับน้ำหนักได้ดี
เห็นไหมฮะนี่แล้วก็
ค่ะ แล้วก็ย่างกับไฟปกติ
ย่างครับท่านผู้ชมเนี่ย นี่ครับย่างกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนี่เป็นเหลืองอลามอย่างนี้เป็นอันเสร็จสิ้นท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
ไก่เนื้อทองครับ
โอ้โห
คืออยากจะบอกจริงๆว่าวิธีการคิดนี่ก็เหลือรับประทานแล้วท่านผู้ชมและผมบอกนะไอตัวที่เห็นเนี่ยคุณกำลังมองนี่หญ้าฝรั่ง
ฮะ ยาว
ใช่ค่ะ
อันนี้
ก็เป็นผงหญ้าฝรั่งค่ะ
ขายยังไง ขายโลนึง
คือถ้าจำไม่ผิดก็โลประมาณเกือบ20,000นะคะ
ฮะ
โลละ 20,000 บาทนะท่านผู้ชม
ส้มๆเนี่ย
กิโลกรัมละ 20,000 บาทอย่างน้อยถ้าจำไม่ผิดนะ
แต่ว่าใช้ไม่ได้เยอะนะคะใช้นิดเดียวใช้นิดเดียวค่ะ
ใช้นิดเดียวก็บอกไอ้นิดเดียวที่พูดก็เมื่อกี้ไงที่เราบอกแล้วใส่ไปประมาณ1ช้อนชาไม่เกินนั้น
ค่ะ
นะครับ
มหัศจรรย์คือเนื้อ
แล้วก็คือไก่ใช้ส่วน
ใช้ส่วนหัวไหล่ค่ะที่จะเป็นติ่งอกคู่กับหัวปีกอะค่ะเราจะเลาะมาในส่วน
ครับ
ช่วงโค้งนี้
ตรงนั้นใช่ค่ะ
ใช่
จะไม่ใช่เนื้อสะโพก
ก้อนนี้
ใช่
โอ้โห
มันจะเป็นเนื้อตรงนี้เพราะเนื้อตรงนี้มันจะแน่นมีความแน่นของอกแล้วก็มีความนุ่มด้วย
และที่สำคัญก็คือติดหนังด้วย
ติดหนังด้วยต้องติดหนังค่ะ
ขออนุญาตให้ดูก่อนนะให้ดู
ต้องติดหนัง
อ๋อก็เพิ่งรู้เนี่ยคุณผู้ชมเราเดามาตลอดเลยว่าโอ้โหมันอร่อยเพราะมันเป็นเนื้อสะโพกไม่ใช่
นี่ ต้องติด
ไม่ใช่
เลย
หนัง
ค่ะ
ไม่ใช่สะโพกครับไม่ใช่เป็นเนื้อ
เป็นเนื้อหัว
เนี่ยค่ะ
หัวไหล่
ไหล่
มันจะเป็นเนื้อหัวไหล่ส่วน
และที่สำคัญที่สุดลูกค้าเคยมาขอแบบว่าซื้อแบบว่าชนิดที่เรียกว่าทำเป็นไก่เปล่าๆแบบ
ไม่
ไม่ติดหนังนะเสร็จเอาไปทำแล้วทำทีเดียวไม่ทำอีกเลย
เอา ไม่ทำอีกเลยค่ะเพราะว่า
เพราะว่าไม่อร่อยได้อย่างใจ
ไม่อร่อยค่ะมันจะแข็ง
มันจะแข็ง
มันจะไม่ได้สูตรเราไม่เอาเลย
ไม่ยอม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งไก่ของเราเนี่ยเราที่เราหมัก24ชั่วโมงเนี่ยรสชาติจะโดดเครื่องปรุงจะโดด
อืม อืม
เราใช้เครื่องปรุงในเรื่องของเครื่องปรุงไทยกับเครื่องปรุงอินเดียเข้ามาควบคู่กันแล้วรสชาติจะโดดเด่นถ้าเกิดเราไปจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยมันจะดับรสชาติของเรา
ใช่ใช่ จะไม่เอาเลยเราไม่
ค่ะ
อัน
เอาเลย
ค่ะ
นี้ต้องกินเปล่าเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆของเขาเนี่ยนะท่านผู้ชมที่เป็นหนึ่งไม้ที่เห็นอย่างนี้เนี่ยนะเวลากินนะแล้วแต่คนกินไก่เปล่าๆนี่ก็ได้แต่ว่าผมเนี่ยถ้ามีข้าวสวยๆมีข้าวเหนียว
โอ้ เลิศข้าว
ร้อน
ผม
เหนียว
ไหมครับเฮีย
พอ
พร้อม
อ๋อพอ
โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยนั่นโอ๊ยนั่นเดี๋ยวก่อนผมไม่เห็นเลยโอ๊ย
ร้อนต้องร้อน
ร้อนๆเลยฮะนี่ร้อนๆเลยฮะ
ตายให้คุณทำร้อนๆเลยโอ๊ย
ร้อน
ร้อนๆเลย
โอเค
บอกเลยกินแล้วอย่างนี้เลยฮะ
ทำไมอะครับ
ทำไมฮะ
รสชาติมันโดด
มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ
นี่ฮะข้าวเหนียวนี่ฮะ
อุ้ยมีข้าวเหนียวอีกต่างหากนี่ไงอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวตักให้ครับเดี๋ยวตักให้ครับ
ไม่แต่เราชอบ
ตายแล้ว
อร่อยจังเลย
เหลืองดำขาวเอาอะไรครับ
นะ
เอาผมขอขาวได้ไหมฮะ
ขาวขาว
ขาวนิด
ผมไม่เคย
นี่ฮะ
นึงโอเค
รู้เลยนะคุณผู้ชม
นี่ฮะ
นี่ฮะนี่
การใช้ไม้สำหรับ
มือเลยครับมือเลยครับมือใคร
ไม้ธง
เสียบ
มือมันเลยครับ
ครับอ๋อได้ครับ
พวกนี้
มือใครมือมันเลยครับ
วางไปเลย
ไม้ธงจะรับน้ำหนัก
มันร้อนไม่ใช่อะไรครับมือใครมือมันนะ
พี่อ้อเอาข้าวเหนียวอะไร
อ๋อข้าวเหนียวขาว
ข้าวเหนียวขาว
งั้นคุณเอานี่ไปก่อนเลยโทษนะครับฟืดเอาไปเลยครับ
ขอบคุณครับอา
ขออนุญาตครับเอาถ้วยมาครับ
นี่ครับ ครับ
คือเราอยากให้รสไก่มันออกเต็มที่นะเวลากินอย่างนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็
ใช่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 
เนี่ยข้าวเหนียวขาวมันจะไม่มีอะไรที่มากวนเลยยกเว้นความร้อน
ย่างแบบร้อนๆ
กินร้อนๆไงกินร้อนๆ
ร้อนไป
อร่อย
โอ้โหข้าวเหนียว
อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยเกิน
โ
ในชีวิตผมไม่เคยคิดว่าผมจะได้กินไอ้ไก่ที่มันไม้เสียบปิ้งย่างนี้
อร่อยมาก
และอร่อยขนาดนี้นะ ผมพูดกับท่านผู้ชมตรงๆไอ้ไก่แบบนี้ที่กินที่อร่อยจริงๆที่ญี่ปุ่น
อ่าฮะ
นะใช่ไหมอิซากายะใช่ไหม
ใช่อิซากายะเป็นอย่างนี้
ไม่เหมือนอย่างนี้ฮะเป็นแบบญี่ปุ่นเขาก็จะมีซอสของเขาแบบญี่ปุ่นแต่อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมทานแล้วผมยอมรับเลยว่ามันอร่อยแตกต่างเข้าใจแล้วทำไมที่ไปครัวคุณต๋อยยกทัพทีไรคนมันเข้าแถวกันยาวขนาดนั้น
อ่ะ ได้ โอ้โห
อ๋อแสดงว่าเขาต้องเคยซื้อคุณนะรู้ป่ะเขาถึงได้มาเข้า
ใช่ค่ะ
ใช่
แถวอย่างนั้นอ่ะ
จากงานเอ็กซ์โปหนูเริ่มต้นขายเมนูนี้จากงานเอ็กซ์โปค่ะ
แล้วตอน ฮะ
ค่ะคือรอบแรกก็ขายไก่ย่างตัวปกติเนี่ยค่ะแล้วมีความรู้สึกว่าทำยังไงเราอยากจะให้คนที่ไม่ได้มีเงินเยอะได้กินจีระพันธ์ได้รู้จักคำว่าจีระพันธ์เนี่ยค่ะเราก็เลยคิดตัวนี้ขึ้นมา
ครับ อื ม โหด็อกเตอร์สุดยอดมากเลยอะ
ผมว่าด็อกเตอร์อยากจะเข้าถึงคนที่
คือเหมือนมี20 บาทก็
อาจจะกินเพียงแค่
ใช่ใช่
สามารถกินจีระพันธ์
นิดหน่อย
ถ้าไม้เท่า
ได้นะคะ
อร่อยได้
ไหร่คุณขายไม้เท่าไหร่
ไม้15 บาทค่ะ
15 บาท
15 บาทก็อร่อยได้ครับคุณผู้ชมไก่ย่างจีระพันธ์เมนูเนื้อไก่เนื้อทองรับไปเลยครับ10
โอ้
คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ฉันดีใจกับเธอนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยนะลูกดีใจด้วยนะดีใจ
อร่อย
พี่อังสุดยอด
ด้วย
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
อันนี้สุดยอดพี่อัง
โอ้โหท่านผู้ชมและเธอพูดถูกถ้าไม่ติดหนังอย่ากินเลย
ใช่
เออ
พอมันติดหนังเนี่ย
ถ้าไม่อยากกินหนังไปกินเมนูอื่น
โอ้ยแต่อร่อยอร่อยเด็กๆกินได้ด้วย
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆ
คุณผู้ชมอร่อยจริง
มันมีความสุขมากนะเมนูเนี้ย
อร่อยจริงๆไม่ใช่ว่าแบบเขา
สมกับความทุ่มเทและความพยายาม
ไม่ใช่ว่าความแตกต่างที่คุณสามารถสัมผัสง่ายอย่างเดียวนะรสชาติก็ที่สุด
ใช่
เดาไม่ได้อะอร่อยอะ
เดาไม่ได้จริงๆท่านผู้ชมวันนี้เราขอขอบคุณดร.อังคณา ขอขอบคุณไก่ย่างจีระพันธ์เวลาผมเรียกไอ้อังว่าดร.อังคณาผมมีความสุขทุกครั้งเลยด้วย ผมมีความรู้สึกว่าคนเรามันพยายามอะไรได้ขนาดนั้นนะผมมีความรู้สึกจริงๆและมีความสุขจริงๆ
8 ปี
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดเมนูนี้อย่าพลาดหรือว่าเป็นเอ็กซ์โป
ค่ะ
เจอเธอแน่นอนหรือเป็นยกทัพ
ก็มา ยกทัพก็มา
เจอค่ะ
ไม่รู้แบ่งร่างได้ไงนะครับทำได้จริงๆลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ มีกรอบจินหลีสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ
เนื้อเป็นเจ๊กเป็นจีนวาสนาดีนัก เจ้านายเชิญก็มานั่งค่ะ มานั่งด้วยแล้วก็บอกรับสั่งว่าอร่อยมาก ท่านก็ รับสั่งว่าให้สืบทอดไปถึงลูกหลาน
ก็วันนี้
นี่
มันเป็นอาหารอารยธรรมคุณผู้ชม
มันแตกต่างจากสิ่งที่คุณสัมผัส
ใช่
100%
ท่านผู้ชมคิดดูนะ130 ปี
พี่ต้อยปีนี้เพิ่ง33ใช่ไหมฮะ
<laughs>